โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะผมในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Hitman Reborn นะครับผมโอ้โหเกมนี้เนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะ หลังจากที่มียอดดาวน์โหลดหรือว่ายอดลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยครับผมตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยใน Play Store ไทยนะจ๊ะก็เริ่มเปิดให้บริการเมื่อประมาณอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็คือเมื่อวานนะเมื่อวานตอนประมาณบ่ายสองประมาณนั้นนะครับผมอ่าแล้วก็ระบบเกม ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะผมก็สกิลหรือว่าพวกกิจกรรมต่างๆ ก็จะเข้าใจง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยเนาะอ่ะแต่ในวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นครับผมเราจะมาว่าด้วยเรื่องของการพากย์สกิลของตัวละครอ่าก็บอกก่อนนะผมว่าอ่าเรื่องของการพากย์อะไรแบบเนี้ยนะมันก็เป็น feeling เกมอย่างหนึ่งนะแบบเวลาเรากดสกิลของตัวละครไปแล้วมันก็จะมีเสียงพากย์ออกมาใช่ไหมอ่าไม่ว่าจะเป็นเสียงพากย์ในการ์ตูนหรืออะไรก็ตามนะผมแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเป็นนักพากย์เองได้นะก็คือเมื่อใดก็ตามนะผมที่เรากดสกิลสกิลใดไปเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงพากย์ของเราดีดขึ้นมาเลยนะผมโอเคโดยวิธีการทำเนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้นะผมแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะโอเคครับผมขั้นแรกเนี่ยให้เรากดมาที่มุมซ้ายล่างที่คำว่าตัวละครตรงนี้เลยเห็นปะเห็นปะเนี่ยครับผมกดเข้ามาเลยพอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับผมมันก็จะมี Hitman Reborn มาให้ตรงนี้ก็คือเป็นรายชื่อนะผมของตัวละครที่เรามีแล้วเนี่ยก็จะมีแบบทั้งแบบที่เรายังไม่มีนะมันก็จะขึ้นสีเทาๆแบบนี้มาให้นะผมส่วนตัวที่เรามีแล้วเนี่ยก็จะแบบมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะ ก็ให้เราเนี่ยผมทำการเลือกตัวที่เราอยากจะพากย์เลยนะอ่าในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นซึนาโยชิละกันนะผมพากย์อนาคตนะโอเคโดยวิธีการทำนะผมก็อันแรกเลยก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยศึกษาสกิลจริงๆจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ได้นะผมก็แล้วแต่นะแต่ใครอยากจะพากย์แบบจริงจังหน่อยก็แนะนำให้ดูชื่อสกิลต่างๆไว้ด้วยนะผมแบบเป็นภาษาไทยเนาะก็ ทำการกดเข้ามาที่คำว่าบ้านนะผมมุมซ้ายล่างตรงนี้เลย พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนเนี่ยเราก็จะเห็นหมดเลยนะผมที่เรามีเนี่ยมันจะมี อ่ามุมซ้ายล่างนะผมทั้งหมดแบบสี่อันนะก็คือจะมีจะมีของขวัญเรื่องลับ quest รายวันแล้วก็มีบันทึกเสียงนะครับผม อ่าในกรณีนี้อย่างที่บอกครับผมผมเลือกซึนาโยชิมาพากย์นะก็ให้เรานะผมทำการกดที่คำว่าบันทึกเสียงตรงนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยพากย์นะผมมันจะขึ้นหน้าตาประมาณเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะอ่ามันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ยังไม่พากย์นะอ่ามันก็จะมีแบบเริ่มต้นมาให้ผมเป็นเสียงเริ่มต้นก็คือจะเป็นเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะใครที่อยากจะฟังก็ทำการกดที่แผ่นเสียงตรงนี้เลยอ่ามันก็จะ run ให้นะผมแล้วก็ทำการฟังไว้ว่า feeling มันประมาณไหนเออประมาณนี้นะผมแล้วก็ มันจะมีทั้งหมดสี่สกิลนะผมก็เป็นสกิลที่มีอยู่ในตัวละครเลยเนาะก็จะเห็นว่าหลายๆตัวก็จะมีส่วนใหญ่ที่ประมาณสี่สกิลนะผมแล้วก็วิธีการพากย์เนี่ยเข้าเรื่องกันเลยนะผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตนะผมว่าเราจะพากย์สกิลไหนแล้วก็ไปที่คำว่าตั้งค่าเองเห็นปะครับตรงเนี้ย คำว่าตั้งค่าเองนะผมแล้วเราก็ทำการกดที่รูปไมโครโฟนตรงนี้นะผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดค้างเพื่อเริ่มอัดนะก็ตามที่มันบอกเลยครับผมก็ทำการกดที่ไมค์ตรงนี้ค้างเอาไว้เลยนะผมตรงกลางเนี่ยกดค้างเอาไว้แล้วก็ทำการพูดออกไปนะผมพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปล่อยออกนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีคำว่าบันทึกมานะผมเราก็กดบันทึกปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ให้เรานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงอาจจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครเอาแค่ตั้งค่าหนึ่งก็จะได้ตั้งค่าหนึ่งแบบนี้นะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากฟังเสียงพากย์ของตัวเองเนี่ยก็ทำการกดที่แผ่นเสียงครับผม อ่าพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมติแบบผมรู้สึกเออผมพูดผิดหรือว่ามันติดติดขัดขัดเนี่ยผมก็จะทำการพากย์ซ้อนไปนะผมก็ทำการกดไมค์เหมือนเดิมเลยนะผมมันก็จะลัดทิ้งอันเก่าให้แล้วก็เป็นอันใหม่แทนนะอ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมที่สำคัญมากๆเลยก็คือสำหรับคนที่เริ่มต้นพากย์เนี่ยก็จะมีปัญหาหลักๆนะผมพอเราเข้าเกมไปปุ๊บเนี่ยมันไม่เห็นพากย์อย่างที่เราบอกเลยอะพี่ทำไงดีก็คือให้คุณผู้ชมนะผมสังเกตดีๆนะที่คำว่าเริ่มต้นตรงนี้นะมันจะมีติ๊กถูกด้านหลังตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะผมผมขอย้ำอีกทีนะว่าสำคัญมากก็คือสมมุติมันมีติ๊กถูกด้านหลังนะครับผมให้เราเนี่ยทำการเปลี่ยนติ๊กถูกจากแบบนี้อยู่นะครับผมเลือกมาว่าเราจะเอาอันไหนนะเราจะเอาอันที่เราตั้งค่าไว้เองหรือว่าใครที่จะเอาแบบเริ่มต้นกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ทำการติ๊กนะผมอ่ะแค่ติ๊กเท่านั้นเองนะแล้วก็สมมติผมจะเอาเสียงที่ผมพากย์เนี่ยผมก็ติ๊กอันนี้ไว้นะแล้วก็ทำเหมือนกันนะผมทุกอันเลยนะก็เอาติ๊กไว้ติ๊กไว้อะไรประมาณนี้นะผม อ่ะก็พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยแค่นี้แค่ผมก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการพากย์เสียง skill ตัวละครเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเป็นไงง่ายไหมเออใครที่อยากจะรู้สึกว่าแบบรู้สึกมีความอยากเป็นนักพากย์ในตัวก็สามารถที่จะมาพากย์กันได้นะจ๊ะแล้วก็วิธีการใช้นะผมเดี๋ยวผมจะสาธิตง่ายๆเลยสมมติว่า skill นี้เนี่ยตัวละครของซึนาโยชินะผมมันพูดว่า extreme นะอันนี้คือแบบผมยังไม่ได้ทำการพากย์ลงไปนะผมก็จะพูดว่า extreme อะไรประมาณนี้นะอันนี้คือผมแค่ยกตัวอย่างนะผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะอ่ะด้วยระบบของมันเนี่ยมันจะตั้งค่าว่าถ้าเกิดว่าเรากดอันที่หนึ่งเนี่ย skill ที่หนึ่งนะผมมันจะพูดว่า extreme ใช่ไหมแต่พอผมไปเปลี่ยนตะกี้เนี่ยแล้วผมให้มันพูดคำว่าอ่าชูปัปปี้มูยันย่องแทนอะสมมติผมปั่นนะเป็นคนชอบปั่นนะผมผมก็เปลี่ยนเป็นชูปัปปี้มูยันย่องแล้วก็แทนที่มันจะพูดคำว่า extreme นะผมมันก็จะไปพูดคำว่าชูปัปปี้มูยันย่องแทนนั่นเองนะผมเป็นไงยกตัวอย่างง่ายไหมหรือกดสตีนขออภัยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการที่เราจะทำการพากย์เสียงไทยได้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะคลิปดีๆแบบนี้มีให้ดูอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวผมก็จะพยายาม cast เกมนี้บ่อยแล้วกันนะช่วงนี้ก็เป็นเกมมาใหม่เนาะครับเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้ะ